หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการศึกยุทธหัตถีถือเป็นพระเกียรติยศสูงสุดแห่งการรบในสมัยโบราณ เพราะเป็นการสู้รบแบบตัวต่อตัวของกษัตริย์ หรือแม่ทัพผู้มียศเสมอกัน และเป็นการรบแบบสุภาพบุรุษที่ต่างฝ่ายต่างยอมรับฝีมือของกันและกัน ซึ่งการรบบนหลังช้าง ถือเป็นเอกลักษณ์การรบในภูมิภาคอุษาคเนย์เท่านั้น เนื่องจากประเทศในแถบนี้มีการนำช้างมาไว้ใช้งานต่างๆ มากมาย การเลือกช้างเพื่อใช้ในการทำศึกจะต้องเลือกช้างที่มีคชลักษณ์ที่ดี มีกำลังมากและกำลังตกมัน เพื่อไม่ให้เกรงกลัวข้าศึก และเสียงโห่ร้องของทหาร บนหลังช้างจะมีผู้ช่วยทำหน้าที่ส่งอาวุธ และอาณัติสัญญาณต่างๆ อยู่กลางช้าง ซึ่งมักจะเป็นพระบรมวงศ์หรือนายทหารใกล้ชิด มีนายท้ายคอยบังคับช้างให้วิ่งไปข้างหน้า และมีนายทหารผู้เชี่ยวชาญการศึก คอยอารักขาเท้าช้างทั้งสี่ด้าน เรียกว่าจตุลังคบาท